ขึ้นประมาณสามทุ่ม หิวมากค่ะ ออกมามาคนเดียว ไม่เหงาเท่าไหร่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก้อนก็ได้ มีสองถุงเนี่ย
ได้ ให้กินบ่กินน้ำหนูได้เลยบ่มีคนกินน้ำหนูได้เนี่ย บ่มีหมูกินมันบ่แซ่บ พี่จุ๋มกินกับหนูไหมอ่ะมันเยอะมาก สวยมากขอบคุณค่ะ มาเด้อกินข้าว หิวมากหิวคือไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอะทุกคน กินกินประมาณแบบสามคำอะเมื่อเช้าอะแล้วก็กินทุเรียนนั่นแหละ กินทุเรียนแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ยังไม่กินข้าวเลย
ได้แล้ว
เขาเรียกทรงอะไร แบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ปาดมาอย่างเงี้ยแล้วตรงข้างหลังก็มัดครึ่ง แบ่งครึ่งจากข้างหน้าแล้วก็ปาดข้างหน้าเลยแล้วก็มัดมัดข้างหลังขึ้นนิดเดียว แล้วหนูก็จับผมตะกี้แล้วก็ไม่รู้น้ำจิ้มโดนหัวหรือเปล่า มาคนเดียวเหงาไหมเหงาตอนอยู่สนามบินเหงามาก แต่ก็คุยกับวาโลตลอด ถ้าเรามีแฟนดีเราก็จะไม่เหงา ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็จะเหมือนอยู่ใกล้กันตลอด วันหลังสอนทำผมตรงนี้ได้ไหม ได้หนูว่าหนูก็ทำเป็นนะอันนี้ช่างพี่ช่างทำผมเขาทำให้ วันนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะ เขาก็ห่วงแฟนใช่ เขาจะถามตลอดว่า อยู่ไหนแล้ว เป็นไงบ้าง วันนี้เอารองเท้ามาคู่เดียวเหมือนเดิมแต่ว่าใส่ได้ เป็นคู่ที่ซื้อใหม่ไม่พัง ถ้ารองเท้าพังอีกก็แสดงว่าดวงไม่ดีแล้วแหละ เก่งมากค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันคืนนี้บ้านกวดมานะคะมาเจอกันนะ มันตกมันงูตกแบบ ก็ตกแล้วล่ะตอนนี้บ่ตกแล้วแต่ว่าจืด จืด เวลาหิวมากๆก็กินได้นิดเดียวนะแบบมาหุ้งจานบางไงกินบ่เบิดซ้ำ เหลือบักหลายเลย รองเท้าไม่น่าพังค่ะวันนี้คู่ใหม่ พี่หนูหิวมากๆหนูก็กินได้นิดเดียวอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะอยู่เยอะ
ไม่รู้
อยู่เยอะกินได้แค่นี้
โอ้ยนึกว่านางฟ้าจะมีอยู่บนสวรรค์อย่างเดียว แม่แรงบ่ไปแมนแม่แรงบ่มา ถ้าแม่แรงมาละแมนโลดตัว ถ้าคุณวีลาวันมาละแมนฝนตก ไปไซกับซามฝนตกเบิด แฟนไปไหนกลับลาวค่ะ แม่คนเดียวเป็นห่วงจัง หนูไม่รู้กับพี่ลาก็มา แล้วก็ขากลับก็กลับกับทีมงานเยอะมากค่ะ แค่ขาไปแบบมันมีไฟล์บินที่แบบ ไฟล์บิน มันสายมากแล้วเขาต้องมาเตรียมงานกัน หนูก็เลยได้มาคนเดียวเขามากันก่อนแล้ว
คุณพี่ มีตอนนี้นะครับก็มีวงอยู่นะครับของโทมี่นะฮะนะสามารถที่จะไปต่อแถวก่อนได้เลยนะของโทมี่นะฮะ
อย่าเมาอีกเด้อมางานนี้ไม่เมาค่ะเมาไม่ได้ หนูไม่เป็นคนแบบเมามั่วซั่วนะ เมาคือเวลาที่ ไปเที่ยวเนี่ย นานๆทีไปเที่ยวบางทีไปเที่ยวหนูก็ไม่กิน
นะจะดูแลให้นะครับรางวัลต่อไปนะครับจากขนมปังกรอบตราโอมี่โอมี่อร่อยอะไรก็รู้นะครับ
พัชราวดีอีเวน ได้ค่ะ
แม่เราใครไปกับแม่ครูกับแม่หนู กับแป้ง กับ คนที่คุ้มกับคนที่คุณแม่ครู ไปกันเก้าคนค่ะ คณะใหญ่อยู่
ดูคอนเสิร์ตกันวันนี้
ไม่ได้เป็นคนแบบกินเหล้าขนาดนั้นทุกคน แต่กินทีนึงก็ถ้าสมมติว่ากินก็คือแบบ ไม่รู้นานๆทีเมาหนักอะแต่ไม่ได้เมาหนักแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเมาหนักตลอด นานๆทีเมาหนัก แม่งอยู่บ้านค่ะ
ใช่
ฮัลโหลไม่อยู่เป็นห่วง ไม่เป็นไรปกติมันก็มาแบบนี้ มาแบบนี้ตลอด ไอ้แซ่บซิ่งก็มาอย่างนี้ตลอด วันนี้มาโอ้ เป็น จะสิบปีแล้วทุกคน เจ็ดปีแล้วมั้ง
เรามีกล้อง หมดเลยนะเพื่อเก็บภาพเกิดมีกรณีการให้ดู
ดูทุกวันแล้วสบายตาคุณค่ะ
เราที่ได้ คนที่มานั่งดูนะ
มีละครเรื่องใหม่ยังยังค่ะ
รางวัลต่อไปนะจากปุ้มปุ้ยปลาราบิราชมือไม่มีรถปีชาตินะครับ
คุณสุมาลี
อยู่ไหนยกมือ
ดีนะ ปกติมันมีหลายๆที่ที่เราไปอ่ะ
คิดถึงน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวมาวันจันทร์ อิ่มแล้ว น้องสวยจังขอบคุณค่ะ เปรี้ยวไม่เคยกลัวใคร
เรากินเสร็จแล้ว
เปรี้ยวจะตีผู้ชายด้วยสัปดาห์หน้า เปรี้ยวจะตีผู้ชายเลย
ครับ
ขึ้นเวทีประมาณสามทุ่มค่ะ อาชีพเก่งขยันกตัญญู ขอบคุณค่ะ
ใช่นะครับผม
อันนี้ไลฟ์ค่ะไลฟ์เพจช่องแปดเหมือนเดิม แม่ไม่ชอบมวยสดิ้งอ่ะขอบคุณค่ะติดตามจนจบเลยนะ ดูย้อนหลังได้ทาง True ไอ ดี นะคะ ไปดูย้อนหลังแล้วก็ เดี๋ยววันจันทร์นี้เปิดดูสดกัน เรตติ้งจะได้ขึ้น